นี่สิมาจัดเมนูง่ายๆ พี่น้อง ไข่เจียวทรงเครื่อง ใส่ไข่ห้าฟองครับมื้อนี้ ง่ายๆ ครับเมนู บ่ฮู้ว่าสิง่ายส่ำใดอีกแล้วล่ะ ไข่เจียวนี่ ง่ายสุดแล้ว ง่ายง่าย เครื่องปรุงก็ง่ายๆ ครับ บักนัวตามสูตร ซอสปรุงรสครับ พริกไทยป่น นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ปรุงเครื่องบ่ต้องหยังมากมายครับ ง่ายสุดๆ นั่นใส่นี่ครับ บักเขือเทศ แล้วแต่มักครับผม พริก หอมแดง หอมใหญ่ เราจะใส่ลงไปครับ ตามใจชอบครับผม มีผักหยังก็ใส่ลงไปครับ คำว่าทรงเครื่อง ตั้งกระทะ เปิดไฟ ใส่น้ำมันลงไปครับ เป็นไงครับพี่น้อง เหลืองหอมเลยครับ โอ้ สิเอาแบบกรอบๆ จักหน่อยครับพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ครับ ไข่เจียวทรงเครื่องนะครับ ว้าว เป็นไงครับพี่น้อง จะแซ่บบ่ครับ นี่ครับ ไข่เจียวทรงเครื่องนะครับ หอมๆ เลยครับผม กรอบๆ ครับ ครับพี่น้อง กับข้าวมื้อนี้ก็มีส่ำนี้แหละครับผม ไข่เจียวทรงเครื่องครับ กีครับ กินกับน้ำพริกปลาผงครับ น้ำพริกปลาฉลาด อย่างแซ่บเลยพี่น้อง นี่ครับ สะเดา กับผักดองครับพี่น้อง เมนูมื้อนี้ส่ำนี้ล่ะเด้อครับ มาครับ จวดๆ นำกันครับ